สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปไหว้ศาลพระภูมิที่หลังโรงเรียนนะคะ ก็ไปกับอาจารย์ยายค่ะ ก็ได้พูดไว้ในวันที่ 16 ที่ผ่านมา แล้วก็ บอกว่าถ้าเกิดเรามีช่วงเนี่ยเราจะไปไหว้
อันนี้มันเป็นหลังโรงเรียน
ซึ่งตามปกติทางโรงเรียนจัดเราก็ไปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ตั้งใจที่จะไปเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ ให้ท่านคุ้มครองเด็ก แล้วก็คุ้มครองเราด้วย ค่ะ แล้วก็เตรียมของแล้วนะคะ ก็ต่อไปนี้เดี๋ยวก็จะจุดธูปดู
ยายไหม
แต่ว่าลมแรงมากเลยนะคะ
กล้องมันมืด เอาเสียบตรงที่ดินนุ่มๆ
อืมนุ่มๆบอก
เพราะว่าข้างบนนั้นเสียบแน่นๆ
ในดินแตกเขิบนะ
จะเอาขวดน้ำตั้งไหนคะเอาตั้งข้างล่างหรือข้างบน
ก็
ข้างบนได้บ่ ได้มั้ง
อ่ะ อันนี้สิเอาน้ำให้ปู ถวายปูเลยเด้อค่ะ
ได้ไหมคะเอายายเอาไว้ข้างนั้นให้ด้วยหน่อย อยู่บ่ ถ้าบ่อยู่เอาไว้ข้างล่างบ่
เออเนาะ
ฮะข้างล่างก็ได้ดอกมะ
อืม เออนี่
มันจะล้มมันเด้เอาวางข้างต้นไม้ก็ได้
แข็งกันแน่ อ่ะโอ้
ค่ะวาง
โอ้ย
ข้างบนไม่ได้เพราะว่าพื้นที่หน่อย
อืม มันก็สิส้มที่
เนี่ยค่ะดึงรางวัลออกที่น่ะ
มันจะพังนะ
จะไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ดึงออก
เป็นน่ะ
เอาไปไว้ข้างธูปก็ได้ค่ะ
บ่พังเด้มาทีนี้
<coughs>
แสดงว่าลูกก็มือนิ่มอยู่เลยแหละเนาะ
อืม
อ่ะ
บางครั้งจุดนี้ถ้าเกิดว่าไฟถึงนี่ลนได้นี่
อืม อันนี้ย่านล้นอยู่บัดทีนี้
เสียบไว้เลยค่ะ ปัดธูปน้ำจากน้อยนะยายตีให้ ไอ้เงี้ยธูปออกเนี่ย
ยังบ่ล้นอีกอ่ะยังอยู่
สำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตามคลิปของเราก็ขอให้โชคดีไปพร้อมกันนะคะ ตาดีได้ค่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่า เราเอาอะไรไว้บนส้ม <laughs> ค่ะ หลังจากกลับมาแล้วนะคะ เราก็มาเจอความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ค้าที่หน้าโรงเรียนเนี่ยได้เอาส้มตำนะคะ แล้วก็เอาปลาเอา อะไรเนี่ยมาฝากเรานะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารเที่ยงพอดีเลย เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ กินข้าวเที่ยงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ